สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 18 พฤษภาคม 2566 อันดับแรกจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับราคายางพาราของท้องถิ่นกับราคากลางที่ตรงนี้ราคาจะแตกต่างกันบวกหรือลบก็ราว 3-5 บาทนั่นเองครับอันดับแรกเริ่มมาดูกันที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% วันนี้กิโลกรัมละ 42 บาท.20 นะครับสำหรับวันนี้ก็คือมีการปรับตัวลดลงมากหน่อยที่ 0.90 นั่นเองครับยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคา 48.35 บาท ราคาก็คือปรับบวกเพิ่มขึ้นเล็กน้อยที่ 0.09 นั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคา 50.36 บาท ปรับไม่ปรับขึ้นและก็ไม่ปรับลงนะครับก็คือราคาทรงตัวนั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 40.00 บาท สำหรับราคาวันนี้คือทรงตัวอยู่กับที่นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 19.93 บาท ราคาทรงตัวครับยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 21.91 บาท ราคาก็ยังทรงตัวนะครับยางก้อนถ้วย DRC 60% ค้างคืน 24.01 บาท ราคานี้ก็คือทรงตัวเหมือนกับยางก้อนถ้วยชนิดอื่นๆนั่นเองครับและยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ 25.80 บาท ราคาก็ยังทรงตัวเช่นเดียวกับยางก้อนถ้วยชนิดอื่นๆนั่นเองครับสำหรับราคายางพาราช่วงนี้ก็คือผันผวนราคาที่ไม่แน่นอนนั่นเองครับก็ยังมีการปรับขึ้นปรับลงและก็ราคาทรงตัวอยู่กับที่นั่นเองครับและสุดท้ายนี้ไปชมการซื้อขายยางพาราต่างประเทศพร้อมกันเลยนะครับว่าทิศทางอย่างไร